การใช้งานระบบ SIGMA-KU ไปที่ URL ตามนี้ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม Login with Google โดยใช้บัญชี @ku.th เท่านั้น ระบบจะนำท่านเข้ามายังหน้าหลักของระบบ SIGMA-KU ทันที ในหน้านี้จะแสดงแดชบอร์ดของข้อมูลต่างๆ ในระบบดังนี้ จำนวนบุคคล จำนวนหน่วยงาน จำนวนการเกษียณ หนังสือจำนวนรหัสเลขประจำหน่วยงาน และจำนวนหน่วยงาน โดยแยกเป็นประเภทหน่วยงานต่างๆ ดังนี้ คณะสำนักสถาบันศูนย์และอื่นๆ โดยแสดงในลักษณะของแผนภูมิ ในส่วนของแถบเมนูจะประกอบไปด้วยเมนูดังนี้ แดชบอร์ดบุคคล ตำแหน่งหน่วยงานผู้บริหารกฎระเบียบการเกษียณส่วนงาน หน่วยงานความรู้อื่น ๆ การใช้งานระบบในส่วนของเมนูบุคคล หากคลิกที่เมนูบุคคล จะแสดงข้อมูลบุคคล สามารถเพิ่มข้อมูลบุคคล โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เลือกคำนำหน้าชื่อ จากนั้นกรอกชื่อและนามสกุล คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้คลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูล จะแสดงข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถแก้ไขข้อมูลได้ โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูตำแหน่ง หากคลิกที่เมนูตำแหน่งจะแสดงข้อมูลตำแหน่ง สามารถเพิ่มข้อมูลตำแหน่งโดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล จากนั้นกรอกชื่อตำแหน่ง เลือกวิทยาเขต คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้คลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูล จะแสดงข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูหน่วยงาน หากคลิกที่เมนูหน่วยงานจะแสดงข้อมูลหน่วยงาน สามารถเพิ่มข้อมูลหน่วยงานโดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล จากนั้นกรอกชื่อหน่วยงาน เลือกวิทยาเขต คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้คลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูล จะแสดงข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูผู้บริหารหากคลิกที่เมนูผู้บริหารจะแสดงเมนูย่อยทั้งหมด 2 เมนูเริ่มจากข้อมูลผู้บริหารสามารถเลือกแสดงข้อมูลเป็นหมวดหมู่ได้จากแถบเมนูด้านบนโดยมีหมวดหมู่อธิการบดีรองอธิการบดีผู้ช่วยอธิการบดีและคณบดีผู้อำนวยการ สามารถเพิ่มข้อมูลผู้บริหารโดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูลหากยังไม่ได้เพิ่มข้อมูลบุคคลให้คลิกปุ่มเพิ่มข้อมูลบุคคลก่อน เลือกบุคคล เลือกต้นสังกัด เลือกไฟล์แนบ เลือกตำแหน่งทางบริหาร ในกรณีมีตำแหน่งอื่นๆให้กรอกชื่อตำแหน่งและคั่นด้วยเครื่องหมายจุลภาคหากมีหลายตำแหน่ง เลือกหน่วยงานที่รับผิดชอบ สามารถเลือกได้หลายตัวเลือกพร้อมกัน คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้คลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูลจะแสดงข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถกดดูไฟล์แนบได้โดยคลิกปุ่มดาวน์โหลดสีเขียว สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง สามารถลบไฟล์แนบหรือเพิ่มไฟล์แนบใหม่โดยจะแทนที่ไฟล์เดิมสามารถลบหรือเพิ่มหน่วยงานที่รับผิดชอบได้ เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูคำสั่งผู้บริหารหากคลิกที่เมนูคำสั่งผู้บริหารจะแสดงข้อมูลคำสั่งผู้บริหารสามารถเพิ่มข้อมูลคำสั่งผู้บริหารโดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล จากนั้นเลือกประเภทคำสั่ง กรอกชื่อเรื่อง เลือกผู้บริหารที่เกี่ยวข้อง สามารถเลือกได้หลายตัวเลือกพร้อมกัน เลือกไฟล์แนบ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้คลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูลจะแสดงข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถกดดูไฟล์แนบได้โดยคลิกปุ่มดาวน์โหลดสีเขียว สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูกฎระเบียบ หากคลิกที่เมนูกฎระเบียบจะแสดงข้อมูลกฎระเบียบ สามารถเพิ่มข้อมูลกฎระเบียบ โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เลือกประเภทกฎระเบียบ กรอกชื่อเรื่อง กรอกลิงก์ เพิ่มไฟล์แนบ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้คลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูล จะแสดงข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถกดดูไฟล์แนบได้โดยคลิกปุ่มดาวน์โหลดสีเขียว สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูการเกษียณ หากคลิกที่เมนูการเกษียณจะแสดงข้อมูลการเกษียณ สามารถเพิ่มข้อมูลการเกษียณ โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล กรอกประเภทการเกษียณ กรอกชื่อเรื่อง กรอกเรียนถึงบุคคลใด กรอกการเกษียณ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ให้คลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูล จะแสดงข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูส่วนงานหน่วยงาน หากคลิกที่เมนูส่วนงานหน่วยงาน จะแสดงเมนูย่อย3เมนูเริ่มจากภารกิจของส่วนงาน สามารถเพิ่มข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เลือกคณะสำนักสถาบัน กรอกชื่อส่วนงาน กรอกภารกิจส่วนงาน คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ท่านสามารถค้นหาข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดได้ โดยการกรอก keyword ในช่อง search สามารถแก้ไขข้อมูลได้ โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูเลขประจำส่วนงาน เมื่อคลิกที่เมนูเลขประจำส่วนงาน จะแสดงข้อมูลเลขประจำส่วนงาน สามารถเพิ่มข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เลือกคณะสำนักสถาบัน กรอกชื่อหน่วยงาน กรอกเลขที่อว คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน ท่านสามารถค้นหาข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุดได้ โดยการกรอก keyword ในช่อง search สามารถแก้ไขข้อมูลได้ โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูช่องทางการติดต่อ เมื่อคลิกที่เมนูช่องทางการติดต่อ จะแสดงข้อมูลช่องทางการติดต่อ สามารถเพิ่มข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล เลือกคณะสำนักสถาบัน กรอกชื่อหน่วยงาน กรอกเบอร์โทรภายนอก กรอกเบอร์โทรภายใน กรอกอีเมลและเว็บไซต์ คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน เมื่อคลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูลจะพบข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้งานระบบในส่วนของเมนูความรู้อื่นๆ เมื่อคลิกที่เมนูความรู้อื่นๆ จะแสดงข้อมูลความรู้อื่นๆ สามารถเพิ่มข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มเพิ่มข้อมูล กรอกชื่อหัวข้อหรือตัวย่อ กรอกรายละเอียดหรือความหมาย กรอกแหล่งที่มาหรือผู้ให้ข้อมูล คลิกปุ่มตกลง ระบบจะบันทึกข้อมูลของท่าน เมื่อคลิกมาที่หน้าสุดท้ายของตารางข้อมูลจะพบข้อมูลที่เพิ่มเข้ามาล่าสุด สามารถแก้ไขข้อมูลได้โดยการคลิกปุ่มรูปดินสอสีเหลือง เมื่อแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วให้คลิกปุ่มตกลง สามารถลบข้อมูลได้โดยการคลิกที่ปุ่มรูปถังขยะสีแดง จากนั้นคลิกปุ่มตกลง การใช้ปุ่มด้านบนตารางข้อมูล ปุ่ม Copy เป็นการคัดลอกข้อมูลในตารางปุ่ม CSV เป็นการดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลจากตารางในรูปแบบ CSV ปุ่ม Excel เป็นการดาวน์โหลดไฟล์จากตารางในรูปแบบไฟล์ Excel ปุ่ม Print เป็นการสั่ง Print ข้อมูลจากตารางปุ่ม Show 10 Rows เป็นการแสดงจำนวนแถวของตาราง ปุ่ม Column Visibility เป็นการซ่อนหรือแสดงคอลัมน์ของตาราง เมื่อต้องการออกจากระบบให้คลิกที่ชื่อบัญชีของท่าน และคลิกที่เมนู Log Out จากนั้นคลิกลงชื่อออก